สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ปุ๋ยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญวิชาเลขศาสตร์และเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการจัดวางเบอร์มงคลนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาเริ่มต้นรายการใหม่กันนะคะ ซึ่งรายการนี้จะพูดเรื่องราวนะคะ ที่จะเอามาเล่าที่เกี่ยวข้องกับตำนานหรือว่าตำราวิชาโหราศาสตร์เรื่องของดวงดาวต่างๆ และในวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าเกร็ดความรู้เรื่องแรกที่ปุ๋ยจะเอามาฝากทุกคนเนี่ยนั่นก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตำนานชาติเวรค่ะตำนานชาติเวรหรือนิทานชาติเวรที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างนะสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับตัวเลขหรือดวงดาว หรือแม้กระทั่งผู้ที่ศึกษาเรื่องของโหราศาสตร์จริงจังเนี่ยชินหูกับตำนานนี้เป็นอย่างดีแล้ว แต่วันนี้สำหรับคนที่เริ่มต้นเรียนรู้ใหม่นะคะ หรือเพิ่งสนใจที่จะวางเบอร์มงคลให้กับตัวเองเพิ่งสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องวิชานี้ต้องฟังคลิปนี้เลย แต่ก่อนที่จะไปฟังปุ๋ยฝากก่อนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปุ๋ยก่อนนะ หรือแม้กระทั่งคอมเมนต์ข้อมูลหรือว่าคอมเมนต์อะไรดีๆ ให้ปุ๋ยเป็นกำลังใจนิดนึงเนาะเพื่อที่ว่าปุ๋ยจะได้มาเล่าเรื่องของตำนานเกร็ดโหรหรือว่าตำนานเรื่องราวต่างๆเนี่ยเอามาฝากทุกคนอีกนะสำหรับวิชาโหราศาสตร์นะคะ ต้องบอกว่าเป็นวิชาที่มีความรุ่งเรืองมาเนี่ยนับพันปีแล้วนะคะ ทีนี้ในการส่งต่อของครูบาอาจารย์ ปรมาจารย์ต่างๆเนี่ยในเชิงของโหราศาสตร์เนี่ยถูกเก็บสถิติมาจากเรื่องของดาวต่างๆ ที่ลอยอยู่บนฟ้ารอบโลกของเรา รวมถึงเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยถูกจัดเรียงมาพอๆกันเลยนะกับเรื่องของวิชาดาราศาสตร์ เรื่องของวิชาภูมิทัศน์ภูมิศาสตร์ต่างๆนะคะ แต่ในวันนี้สิ่งที่ปุ๋ยจะนำนำมาเสนอเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับในเชิงของโหราศาสตร์และดวงดาวนะด้วยความที่มีการต่อยอดของเรื่องเล่าเนี่ยค่ะมาเป็นหลักพันปีเนี่ยหลายๆคนที่มาศึกษาใหม่ที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยพอฟังเรื่องนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่าโหทำไมเอาเทพเอาเทวดาอะไรต่างๆ มาผูกกับเรื่องของดาราศาสตร์ เรื่องของวิทยาศาสตร์ซะแปลกๆอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะเกิดความสงสัยหรือว่าอะไรก็ให้ฟังไว้เป็นนิทานเป็นตำนานแล้วกันนะทำไมถึงต้องบันทึกเป็นในรูปแบบหรือว่าแบบฉบับของนิทานนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของดาวในสมัยก่อนนะในสมัยนึกถึงต้องนึกนะว่าในสมัยของพันปีที่แล้วเนี่ยดวงดาวนักโหราศาสตร์เนี่ยเห็นปุ๊บเวลาเขาจะบันทึกเนี่ยเขาไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ไม่ได้มีสมุดไม่ได้มีปากกาเอามาบันทึกได้ และเขาไม่สามารถที่จะนำเรื่องของรูปธรรม เรื่องรูปธรรมพวกนี้เรื่องของดาวเรื่องของวิญญาณเรื่องอะไรเอามาเล่ามาถ่ายทอดเขาเลยจะต้องมีการจำกัดความ หรือเอามานิยามเป็นตัวละครเป็นบุคคล เพื่อให้เราสามารถส่งต่อในรูปแบบของเรื่องเล่า เพื่อให้ส่งต่อและจำกันได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอนิทานชาติเวรที่ตัวละครเอกเนี่ยจะต้องเป็นดาวดวงนี้เลยค่ะ ดาวพระอาทิตย์ ตามตำนานโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าพระอิศวรเป็นเจ้าได้สร้างพระอาทิตย์ขึ้น ต้องเอาราชสีห์หกตัวมาเป่าลง แล้วห่อด้วยผ้าสีแดง พรมน้ำอมฤตก็บังเกิดเป็นองค์พระสุริยะทิพเทพยาธินกรขึ้น มีกายสีแดง ทรงเครื่องทิพย์อาภรณ์แพรวพราวด้วยแก้วปัทมราชและวิมานสีแดง ทรงบนหลังราชไกรสรหรือว่าราชสีห์เป็นพาหนะ สถิตอยู่ในอีสานทิศสำหรับเรื่องเล่านะคะ ในเรื่องของนิทานชาติเวรตอนแรกเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเทพพระอาทิตย์เนี่ยณครั้งนั้นเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยได้เกิดเป็นมานพหนุ่มคนหนึ่งค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นมานพหนุ่มที่เก่งมาก มีความสามารถ มีความเท่ มีความ smart ในในรูปแบบที่ผู้ชายคนหนึ่งควรจะมีเลยแหละ เป็นที่สนใจของ เหล่าผู้ใหญ่ในวงการว่าเอออยากจะให้พระอาทิตย์เนี่ยได้มาเป็นลูกเขยแหละเอาง่ายๆเนาะ แต่ทีนี้ ในครั้งนั้นเองเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยที่เป็นมานพหนุ่มก็ได้เดินทางไปขอร่ำเรียนนะคะในสำนักของอาจารย์ทิสาปราโมกซึ่งจริงๆอาจารย์อาจารย์ทิสาปราโมกเนี่ยก็คือดาวพระพฤหัสนั่นเองเนาะในขณะที่กำลังเรียนรู้กันอยู่เนี่ยดาวพระพฤหัสเนี่ยหรือว่าท่านอาจารย์เนี่ยก็ได้เห็นว่าเฮ้ยลูกศิษย์คนนี้เนี่ยรู้จักร่ำเรียนวิชามีความขยันขันแข็งมีความฉลาดสามารถอะไรหลายๆอย่างรวมถึงว่าเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะรู้จักปรนนิบัติรับใช้รู้จักการเข้าหาผู้ใหญ่เป็นอย่างดีจึงได้รู้สึกว่าอยากจะยกลูกสาวคนเดียวให้ซึ่งลูกสาวของทางท่านอาจารย์เนี่ยก็คือนางจันนั่นเองก็คือดาวจันทร์เลขสองเนาะก็ยกนางจันเนี่ยให้เป็นภริยาของมานพหนุ่มคนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือว่าอาจารย์กับลูกศิษย์คนนี้สนิทกันมากก็ได้สอนเรื่องของวิชาความรู้อะไรทุกแขนงเลยจนหมดไส้หมดพุงเลยก็ได้พอได้เรียนรู้วิชาต่างๆมากเข้าเนี่ยอาจารย์ก็มีความมั่นใจให้ลูกศิษย์เนี่ยเดินทางออกไปในป่าคนเดียวและออกไปเรียนรู้ด้วยตัวคนเดียวและส่วนอาจารย์ดาวพฤหัสเนี่ยก็อยู่ที่สำนักอยู่กับลูกสาวในระหว่างที่ทุกอย่างก็ใช้ชีวิตไปตามปกติอยู่มาวันหนึ่งค่ะดาวพระอังคารในตำนานเนี่ยก็บอกว่าในตอนนั้นเนี่ยเกิดเป็นพระพิทยาธรค่ะได้เดินทางมาเห็นนางจันซึ่งนางจันเนี่ยต้องบอกเลยว่าในขณะนั้นนะเป็นผู้หญิงที่สวยมากมีความกิริยามารยาทที่เรียบร้อยนุ่มนวลอ่อนโยนซึ่งใครเห็นใครก็ชอบแหละนะดาวพระอังคารเนี่ยหรือว่านายพิทยาธรเนี่ยมาเห็นปุ๊บรู้สึกหลงรักเลยทั้งทั้งที่รู้ไหมว่านางจันมีคู่อยู่แล้วรู้ว่ามีคู่เป็นดาวพระอาทิตย์หรือว่าเป็นมานพหนุ่มคนนั้นแต่ก็ไม่วายนะคะที่จะแอบมาส่งซิกแอบมาเป็นกิ๊กเป็นชู้กันนางจันเห็นพระอังคารเป็นยังไงโอ้โหแตกต่างจากแฟนเราเหลือเกินแตกต่างจากสามีเราเหลือเกินเออพระอังคารดูเป็นคนที่กล้ามใหญ่ก็ได้นะอ่าถ้าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เล่นฟิตเนสอ่าดูเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่แบบแมนอะเออ handsome อะไรต่างๆก็เลยหลงเลยอ่าหลงก็แอบเล่นชู้กันไปไปเล่นชู้กันที่ไหนในตลับทองอ่ะงงเลยทีนี้ไปเล่นชู้ในตลับทองได้ยังไงเอ่อโดยปกติเนี่ยมานพหนุ่มเนี่ยหรือว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่เก่งในวิชาความรู้ที่ท่านอาจารย์เนี่ยสอนอยู่แล้วและมานพหนุ่มคนนี้ก็มีความหวงหวงนางจันมากๆเพราะว่านางเพราะว่าแฟนสวยไงภริยาสวยก็หวงเอาแฟนเนี่ยไปเก็บในตลับทองเวลาจะเดินทางไปไหนโดยปกติเขาจะพกตลับทองอันนี้ไปด้วยซึ่งในตลับทองเนี่ยก็จะมีนางจันเนี่ยอยู่ด้วยอ่าเดินทางไปที่ไหนก็จะมีทุกที่แต่ทีนี้ในครั้งนั้นเนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยหรือว่าท่านพิทยาธรเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในตลับทองนี้ด้วยร่วมกับนางจันแต่มานพหนุ่มเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีการลักลอบได้เสียกันหรือว่าลักลอบเป็นชู้กันในตลับทองของตัวเองจน ท่านอาจารย์เนี่ยมองเห็นเหตุการณ์นี้มาโดยตลอดดาวพฤหัสเห็นเหตุการณ์นี้มาโดยตลอดถามว่ารู้สึกยังไงกับลูกสาวบ้างโกรธนะโกรธลูกสาวที่ทำไมทำแบบนี้ล่ะไม่ไว้หน้ากันเลยทำไมไม่รู้จักหักห้ามใจไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีอ่าแล้วก็กลัวว่าดาวพระอาทิตย์หรือว่ามานพหนุ่มเนี่ยจะเสียใจเลยทำการวางกลอุบายว่าจะทำยังไงให้ดาวพระอาทิตย์เนี่ยหรือว่ามานพหนุ่มเนี่ยรู้ว่าตอนนี้ลูกสาวเขาเล่นชู้อยู่กับดาวพระอังคารก็เลยเตรียมหมากไว้สามจุดสามที่นะคะเตรียมสำรับหมากไว้เนี่ยสามที่พอมานพหนุ่มกลับมาถึงสำนักก็ปรากฏว่าเฮ้ยเกิดข้อสงสัยในใจว่าโดยปกติอาจารย์เราเนี่ยจะเตรียมสำรับไว้แค่สองที่แต่ทำไมวันนี้ถึงเตรียมไว้สามที่ก็เลยเอ่ยปากถึงถามถึงอาจารย์ว่าอาจารย์ครับเป็นเพราะเหตุใดทำไมวันนี้อาจารย์ถึงได้เตรียมไว้สามที่ล่ะปกติอาจารย์จะเตรียมสำรับเนี่ยไว้แค่สองที่อาจารย์ก็เลยบอกกับลูกศิษย์ว่าถ้าเจ้าอยากรู้ว่าเพราะเหตุอันใดที่เราเตรียมไว้สามที่เจ้าก็ลงไปเปิดดูในตลับทองเองเถิดอ่าทีนี้มานพหนุ่มพอได้ยินดังนั้นก็เลยรีบเปิดเข้าไปดูในตลับทองปรากฏว่าเจอพระอังคารและพระจันทร์เนี่ยกับนางจันทร์เนี่ยกำลังลอบเล่นชู้กันอยู่เกิดความเสียใจมากๆและความโกรธกับพระอังคารมากๆเลยทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตเลยค่ะทีนี้ดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็เลยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมากทนไม่ไหวยกพระขันขึ้นจะไปฟันที่พระพิทยาธรแต่พิทยาธรเนี่ยก็เหาะหลบขึ้นบนอากาศทันก็เลยเอาขันนั้นน่ะเอาพระขันนั้นน่ะตีหัวมานพหนุ่มหรือว่าดาวพระอาทิตย์หัวแตกค่ะหัวแตกยับเยินเลยทีนี้พระอาทิตย์ทนไม่ไหวจับพระขันเคลี้ยงไปหาพระอังคารทำให้พระอังคารเนี่ยขาขาดนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับตำนานเรื่องแรกนะคะที่เกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารและพระพฤหัสค่ะ
จากเหตุการณ์นี้นะคะก่อให้เกิดคู่มิตรและคู่ศัตรูที่ยิ่งใหญ่หลากหลายคู่เลยนะคะรวมถึงอีกหนึ่งคู่ที่เป็นคู่ที่คู่สำคัญคู่หนึ่งคู่ศัตรูที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยหลายคู่ด้วยกันรวมถึงเกิดคู่มิตรและคู่ชู้ด้วยมาดูกันที่คู่แรกก่อนค่ะก็คือคู่ของดาวอาทิตย์และดาวพระอังคารนั่นก็คือคู่หนึ่งสามและสามหนึ่งเป็นที่มาว่าทำไมวันนี้นักโหราศาสตร์หรือว่านักพยากรณ์หลายๆคนนักวางเบอร์มงคลเนี่ยห้ามคู่เลขหนึ่งสามให้อยู่ในเบอร์โทรห้ามมีเด็ดขาดเพราะคู่เลขนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวจับคู่กันหรือว่ากลุ่มกันหรือทับกันเนี่ยสำหรับหนึ่งสามสามหนึ่งเนี่ยจะก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของการเลือดตกยางออกผ่าตัดผ่าเจาะเสียเลือดเสียเนื้อโดยเฉพาะในส่วนของศีรษะนะคะแล้วก็ส่วนล่างของร่างกายคือช่วงขาช่วงเข่าต่างๆนะคะที่อาจจะเกิดการหัวแตกหัวโนอะไรได้ง่ายมากๆเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีเลขหนึ่งสามสามหนึ่งอยู่ในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยปุ๋ยแนะนำให้คุณเนี่ยเร่งเปลี่ยนโดยด่วนเลยนะคะคู่เลขคู่ที่สองค่ะที่เป็นคู่ศัตรูนะคะที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็คือคู่สองห้าและห้าสองค่ะก็คือคู่พ่อลูกนั่นเองเนาะอ่ะในส่วนของคู่พ่อลูกเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคู่ศัตรูกันเพราะอะไรเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยโกรธพ่อที่พ่อเนี่ยดันเอาเรื่องความลับของตัวเองที่ตัวเองเป็นชู้กับดาวอังคารเนี่ยไปบอกสามีของตัวเองก็เลยไม่พอใจพ่อส่วนพ่อ ก็ไม่พอใจลูกเหมือนกันที่วันนี้ลูกได้ทำผิดศีลธรรมที่แอบไปเป็นเล่นชู้กับดาวพระอังคารโดยที่ไม่เกรงใจต่อตัวเองไม่เกรงใจพ่อเลยไม่เกรงใจสามีของตัวเองเลยก็เกิดเป็นความทั้งรักทั้งเกลียดทั้งชังทั้งการเป็นศัตรูคือมันมีหลากหลายอารมณ์มากๆทีนี้ทำไมคู่สองห้าห้าสองถึงเป็นคู่ศัตรูและบางครั้งก็ถือว่ายังเป็นคู่ธาตุกันด้วยเพราะว่าเลขสองห้าห้าสองเนี่ยด้วยความเป็นคู่ธาตุก็คือทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งสองเนี่ยเป็นธาตุดินทั้งคู่ก็เลยถือว่าเป็นคู่ธาตุด้วยและเป็นคู่พ่อลูกก็เลยตัดกันไม่ขาดนั่นเองนะคะสำหรับคู่สองห้าห้าสองสำหรับคู่ที่สามค่ะคือคู่หนึ่งสองสองหนึ่งค่ะคู่นี้เขาเรียกว่าคู่ครัวเรือนนะคะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากๆของคู่หนึ่งสองสองหนึ่งนะเพราะอะไรเพราะว่าดาวอาทิตย์ในนิทานนะคะดาวอาทิตย์เป็นสามีของดาวจันทร์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นที่เขาเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันเนี่ยที่ดาวอาทิตย์ไม่พอใจดาวจันทร์เพราะดาวจันทร์แอบไปเล่นชู้กับดาวอังคารมันทำให้เกิดสภาวะแบบทั้งรักแล้วก็ทั้งเกลียดคนที่มีบุคลิกแบบนี้มีเลขหนึ่งสองอยู่ในพื้นดวงหรือว่าอยู่ในเบอร์เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีสภาวะแบบเป็นคนสองบุคลิกอะทั้งรักทั้งเกลียดเออแล้วก็มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่ายใครก็ตามที่มีเลขหนึ่งและเลขสองอยู่ติดกันทับกันกุมกันในพื้นดวงและในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยถ้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์แนะนำให้คุณเลิกใช้นะไม่งั้นคุณจะกลายเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ยากค่ะเพราะมีตำหนิของตัวเลขอยู่ทีนี้คู่สุดท้ายค่ะคือคู่ที่สี่ของเรื่องนี้นะก็คือคู่สองสามและสามสองคือถ้าได้ฟังตามตำนานแล้วก็นิทานที่อาจารย์ว่าไว้เนี่ยก็คือคู่นี้เป็นคู่ที่ลักลอบเล่นชู้กันเพราะฉะนั้นการลักลอบเล่นชู้กันของเลขสามสองสองสามเนี่ยถ้าอยู่ในเบอร์เนี่ยแน่นอนว่าจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดมือที่สามขึ้นกับคุณได้ง่ายมากๆทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจใครก็ตามที่ไม่อยากมีปัญหาเรื่องคู่ครองเหมือนที่ดาวจันทร์กับดาวอังคารไปลักลักลอบเล่นชู้กันทำให้เกิดปัญหาทั้งพ่อทั้งสามีเนี่ยเกิดขึ้นภายในบ้านแบบวุ่นวายเนี่ยก็ห้ามนำเลขนี้มาใช้โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวแล้วหรือว่ามีคนรักอยู่แล้วห้ามใช้เลขสามสองกับสองสามเด็ดขาดนะคะ
จบลงไปแล้วนะคะกับตำนานของพระอาทิตย์และในครั้งถัดไปเนี่ยจะมีตำนานของเทพพระจันทร์พระอังคารพระพุธหรือพระราหูหรือว่าเทพองค์ไหนเนี่ยมาเล่าให้ฟังอีกเพื่อให้คนที่ตั้งใจที่จะศึกษาวิชาโหราศาสตร์ในรูปแบบของตำนานได้เข้ามาฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ปุ๋ยฝากไว้เท่านี้ใครที่สนใจนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะหรือคอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจหน่อยนะปุ๋ยจะได้มีกำลังใจในการถ่ายทอดวิชาความรู้นี้ต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ